ง พ่อของฉันเป็นกระเทย จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เฮ้ย ทำกับข้าวให้พวกนั้นกินก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย แล้วพวกนั้นไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมานั่งเลย นี่คุณทำไมไม่พาลูกมากินข้าวเนี่ย เอ้า ผมกำลังนั่งอยู่นี่นา เอา ก็ไปนั่งกินข้าวได้แล้ว เอา โอเค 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 ไหนล่ะที่กินข้าวอ่ะ นี่ไงก็นั่งไปสิ ค่ะ เฮ้ย นั่งไปเลย นั่งไปเลย เร็วๆ เฮ้ย พวกนั้นไปเอาข้าวและ มานั่งกินข้าวแล้วนะ ฉันขอทำอาหารให้ก่อน นี่คุณ อะไรหรอ ดูแลลูกตรงนี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปไหน อย่าบอกนะว่า นัดผู้หญิงไว้น่ะ เปล่า ผมจะไปเต้นรำกับเพื่อนผู้ชายอะ ถ้างั้นก็ตามใจ ไปเลยไป โอเค โอเค เฮ้ย ฉันกำลังทำงานอยู่ ฉันเตรียมกับข้าวให้ลูกก่อน ผมไปก่อนนะ โอเคค่ะ เฮ้ย ไปหาผู้ชายดีกว่า ผู้ชายอยู่ไหนอะ คุณผู้ชายอยู่ไหนล่ะเนี่ย ตายละ แล้วจักรยานฉันอยู่ไหนเนี่ย ต้องไปเอาจักรยานก่อนก็แล้วกันนะ โอ๊ย ขับจักรยานก่อน ผู้ชาย ผู้ชายอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผู้ชาย จะต้องไปหาผู้ชายแล้ว คุณผู้ชายคะ ฉันกำลังมาหาค่ะ ฉันจำได้ว่าฉันนัดผู้ชายไว้ที่บริษัทงานเต้นรำตรงนู้นนี่นา จริงด้วย ไปหาผู้ชายหน่อยดีกว่า หนูมาแล้วค่ะพี่ อ้าว พี่รออยู่ตั้งนานเลยนะ อ้าว มาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ฉันเตรียมตังค์มาตั้ง 7,500 เลยนะคะพี่ จริงเหรอ ใช่ค่ะ เราไปกัน โอเคค่ะ ไปเที่ยวไหนเดียคุณ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว้าว ขอบคุณนะคะที่อุ้มผม ค่ะ <laughs> ฉันน่ารักคุณอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปกินข้าวนะ ครับ นี่ไงร้านเจอแล้ว กินข้าวเลยกันแล้วกันนะคะคุณ ครับ จอดรถตรงนี้ นะคะ จอดรถตรงนี้นะครับ ไปคุณ ครับ กินอะไรดีอ่ะ นี่โต๊ะ VIP ของพวกเรา กินดีค่ะ เอาพี่มากินตรงนี้สิ ก็ได้ พี่ก็ได้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เฮ้ย อิ่มแล้ว ลูกอิ่มหรือยังครับ ยังครับ ยังไม่อิ่มทีเหรอลูก ใช่ครับ โอเค โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่ขอล้างมือก่อนนะลูก ครับ จึ๊บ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 ล้างแล้ว อ้าวลูกแล้วทำไมลูกไม่กินข้าวอ่ะ เมื่อกี้หนูเห็นพ่อออกไปแล้วพ่อพูดคำว่าผู้ชายด้วยค่ะแม่ จริงเหรอ ใช่ค่ะ เฮ้ย ลูกมานี่หน่อย โฟโต้อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่มา โอเคครับ จ้า ใครอะลูก พ่อไงคะแม่ เมื่อกี้พ่อพูดคำว่าผู้ชายแล้วพ่อก็เอาจักรยานไป แล้วเตรียมดอกไม้ด้วยอะแม่ จริงเหรอ ใช่ค่ะพ่อเตรียมดอกไม้ด้วย แต่หนูไม่รู้ว่าดอกไม้หรือว่าโทรศัพท์อะ น่าจะโทรศัพท์แหละมั้ง พ่อไม่เคยเอาดอกไม้หรอก นี่ลูก โฟโต้กินเสร็จหรือยังครับ ยังครับ ลูกไปนั่งสิ ไปนั่งสิลูก อ้าว ก็หนูอยากกินนะ หนูอยากกินกับพี่โฟโต้อันนี้พี่โฟโต้มันน่าอร่อยอ่ะ อ้าว น่าอร่อยอะลูก ใช่อะมันน่ากินอะ โฟโต้กินอิ่มไปยังครับ ยังครับ ผมกำลังกินอยู่ อิ่มแล้วครับ โอเค อิ่มแล้วก็ดีจ้ะ เอ้า นี่เร็ว ค่ะ ไปจักรยาน อ้าว แล้วจักรยานไปไหนหมดนะเนี่ย พ่อเอาไปค่ะแม่ เอ้า เดี๋ยวแม่ไปเอาหลังบ้านก่อนนะลูกอยู่ตรงนี้กันสองคนนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาจักรยานหลังบ้านก่อนแป๊บเดียว ไหนเนี่ย จำได้ว่าอยู่แถวนี้นะ ฮัลโหล what's up bro? มันอยู่ไหนอะ เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ลืมไป ลืมไป อยู่ตรงนี้ อยู่ในห้องโล่งๆอ่ะ ในห้องน้ำนี่ไง นี่ไงเจอแล้ว แม่ยกจักรยานมาหมดแล้ว ไปกัน จักรยานสีแดงเลย อ้าว ลูกไปนั่งสีชมพูสิ เห็นลูกบอกว่าลูกชอบสีชมพูไม่ใช่หรอ เห็นน้องบอกผมว่า น้องอะอยากได้คันสีฟ้าแล้วผมไม่ชอบคันสีชมพูอะแม่ อ้าว มา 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 เดี๋ยวแม่เปลี่ยนคันให้ เอาแม่เปลี่ยนสีคันให้แล้วนั่งเลย โอเค ไป เมื่อกี้ลูกเห็นไหมว่าพ่ออยู่ตรงไหนอะลูก อ้าว แล้วทำไมไม่ตามแม่มาแม่อยู่นี่ อ้าวลูก แม่บอกให้ตามแม่มาไงแม่หนูกลัวแม่หนูไม่อยากไปอ่ะ ไม่อยากไป เอาลูกมา โอ๊ยแม่ผมเจ็บนะ จำเป็น เป็นพี่ก็ต้องให้น้องเล่นแบบนี้ ให้น้องสบาย โอเคครับ โอเคครับ เห็นพ่อไหมพ่ออยู่ตรงไหน ก็เห็นว่าอยู่แถวๆนี้อะแม่ แม่ขอโทษนะที่จะต้องให้ลูกเจ็บอะแต่แม่ก็ต้องแบบนิดนึงอะอยู่แถวๆนี้อะแม่ เอ้าไม่เห็นมีเลย เมื่อกี้หนูไม่เห็นพ่อหนูเห็นแค่ตรงนี้แม่หนูออกมาแล้วหนูก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยอะหนูเห็นน่ะ จริงเหรอลูก ใช่ค่ะแม่ ถ้างั้นมาดูที่ร้านอาหารกันดีไหม คงจะดีนะคะ พ่ออาจจะมากินข้าวกับเพื่อนหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไม พอซี่ เฮ้ย ทำไมพอตเตอร์นั่งอยู่แบบนั้นล่ะ แล้วทำไมนั่งยิ้มแย้ม หน้าแดงแบบนั้นน่ะ เฮ้ย แล้วพี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลยนะ น้องชื่ออะไรหรอ อ๋อ หนูชื่อมิกกี้ค่ะ ชื่อน่ารักไหมคะ ว้าว น่ารักมากเลยนะเนี่ย วันนี้พี่ขอไปนอนที่บ้านได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะ ต้องกวาดบ้านถูพื้นนะคะ แล้วพี่จะไม่ชอบใจ อ๋อเหรอ โอเคนะ ขอบคุณนะครับ ค่ะ เอ๊ะ พี่ นั่นใครอ่ะ พี่อยู่ตรงนี้นะคะ ได้เลย เอ้า คุณ ทำไมคุณมาแอบดูฉันแบบนี้ล่ะ เอ้า ฉันมาตามคุณกลับบ้านไงล่ะ มาตามทำไมอ่ะ ก็เห็นคุณนั่งกินข้าวอยู่กับผู้ชาย ฉันก็นึกว่าเพื่อน แล้วทำไมผู้ชายคนนั้นถึงพูดกับเธอว่าน้องล่ะ กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันขอโทษนะ ฉันขอร้อง พ่อขอโทษนะลูกๆ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษนะแพนเค้ก พ่อขอโทษนะโฟโต้ ฉันขอโทษนะทับทิม ไม่ต้องมาขอโทษ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย ลูก กลับบ้านแบบเดินนี่แหละ โอ๊ย ฉันเจ็บนะ ไม่ต้องทำมาเป็นเจ็บเลย ฉันรู้แล้วว่าแกเป็นกระเทย เฮ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คุณ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่บอกหรอก